ระหว่างที่รอเพื่อนลุงแดงเนาะ อ่า ลุงแดงก็ย่างเลาะป่าพี่น้อง ต้นสนพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ สูงคัก
หนาวเด้อ
หนาวพี่น้องหนาว อากาศเย็น แต่ว่า เอ่อ snow หรือหิมะเนาะจ้ามันก็ละลายเบิดแล้วล่ะบ่ทันได้ออกไปถ่ายพี่น้องเบิ่งขาออกไปจั่งค่อยสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าตัว Mount Shasta
เห็นเห็ดเห็นเห็ดเห็นเห็ด
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
มาเบิ่งมาทาง
ลุงแดงเฮ็ดเห็ดเห็นเห็ดพี่น้องไปเบิ่งก่อนเห็ดอีหยังล่ะบัดนี้ เห็ดเบื่อบ่
เป็น Chanterelle ที่ White Chanterelle
White Chanterelle
I think so.
หลายบ่
Right there. In cluster in the balloon.
No มันคือเห็ดอันน่ะ No, it's not white chanterelle. กินได้บ่นี่
I don't know.
ห่วย เห็นดอกหนึงก็หมุนไปแล้วพี่น้องถือแก้วกาแฟไปนำอุ้ยหนาวบ่ได้ห่มอันบ่ได้เอาเสื้อออกมานำในในรถ ไปไกลหลายเด้อ ตอนนี้เวลาแปดโมงเก้านาที พูนโอ้ยย่างชมธรรมชาติถือแก้วกาแฟอยู่พู้นพี่น้อง หนาวบอกให้ใส่เสื้อกันหนาวก็บ่ใส่ เฮ้ย